คู่หูคู่งาม กลับแล้วพี่กล้วย
ค่ะ
เมื่อกี้เบรกที่แล้วมีคุณผู้ชมสงสัยว่าคำว่าแม่นเหมือนเปิดไฮโลคืออะไร เมื่อกี้คุณพ่อก็พูดไป หลายคนฟังไม่ทัน
ตัวตัวหนูเองก็สงสัยเหมือนกันพี่ดิน
อ่ะแม่นเหมือนเปิดเปิดไฮโลเหมือนกับว่าการเปิดเปิดเหมือนไอ้ที่เขาเขย่าอ่ะเปิดแล้วก็แทงนั่นเอง
ค่ะ
แม่นเหมือนตาเห็น
คือตาเห็น
เออ แม่นขนาดนั้น เห็นแม่คุณพ่อยังชมแล้วแม่น ดังนั้นครับใครอยากดูดวงกลิ้งกลางเข้ามาได้ หรือนี่เลยครับสั่งราคาโปรโมชั่นด้วยตัวนี้ งามหนึ่งและงามสองพี่กล้วยเอาไปเลย
ค่ะ
ในราคาสุดพิเศษ ยี่สิบ สายเท่านั้น ตอนนี้ใกล้หมดแล้วครับ ชุด หนึ่ง ชุดนะ สองพันสี่ร้อย บาท ยังไม่พอครับ
ค่ะ
สี่ ขวดซื้อไป หนึ่ง หนึ่ง แถมอีก หนึ่งรวมเป็น หก ขวด
ใช
นี่พูด่เยอะจนงงเองว่า
ค่ะ
โอ้โห ราคาถูกขนาดนี้คุณได้ถึง หก ขวดจริงไหม จริงจ้ะ คุณพ่อเมื่อกี้ซื้อไปชุดใหญ่
ชุดใหญ่สิบชุด
แล้วยังไม่พอจะซื้อเพิ่มอีก
ใช
ดัง่นั้นครับ อย่าให้คุณพ่อเขาคุ้มอยู่คนเดียว คุณผู้ชมกลิ้งกลางกันมาได้ ย้ำอีกทีครับ หก ขวด สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับผม
ค่ะ
ไปวันนี้ยังมีโอ้โหอีกหลายเลยอะ
หลายต้นไม้นานาเลย
แต่เมื่อกี้อันเนี้ยผมชอบคุณพ่อที่คุณพ่อถามมา
ค่ะ
เป็นการให้ความรู้คนอื่นด้วย เรื่องไก่ พี่กล้วยไม้ทำไมต้องเอาไส้ออกมาแล้วตอนแรกผมคิดว่าจะทิ้ง
อ๋อไก่ อืม ไม่ทิ้ง
เอาพอสุกใช่ไหมสุกแล้วเขาก็ยัดเข้าที่เดิมทำไมพี่เพราะอะไร
ใช่ ทั้งไส้ทั้งเลือดทั้งเครื่องในนะคะ
ครับ
ครบส่วนนะคะ หัวก็มีหางอ่า
อืม
ตีนก็มี
หาง ตีนเก็บตีนไว้
หางหางหางไม่มีหางไม่มีไก่
หางไม่เอาหางออก เออ
ถอนขนอย่างเดียว เครื่องในผ่าหลังล้างล้างแล้วก็เอาใส่ใส่เหมือนเดิม
อืม ใส่เหมือนเดิม
เขาเขาเรียกว่าการเป็นบูชาเซ่นไหว้ทั้งห้านะคะ
อา
ทุกองค์รวมนั่นเอ่ง
ก็คือมีห้า
ใช่
ไม่ใช่มีครบทุกอย่างไส้ไม่มีไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้สำคัญ
แต่ให้ไปซื้อเพราะอะไรรู้ไหม เราไม่รู้ต้องเป็นไก่ตัวผู้เท่านั้น
อืม
ไก่ตัวผู้ด้วยนะแต่
อ๋อ ก็คือร้านที่เขาทำทำเขาจะรู้ใช่ไหมถ้าเป็นบอกว่าเป็นไก่แก้บน
ของเซ่นไหว้จะรู้ จะรู้จะรู้เลย ใช่
ไก่ไหว้
ใช่ค่ะ
อ่ะเขาจะรู้หรือไม่ถ้าไม่รู้เออเช็ค
เหมือนเล็บมันไม่ครบอะไรสักอย่างนี่แหละ รู้สึกว่าเขาจะจะเขาจะรู้เขาจะรู้เลยว่า
อ่ะ
ถ้าเราเอาไก่ไก่ถือขันหมากไก่แก้บนเนี่ยเขาจะจัดให้เราครบเลย
อืมอืม อ่ะเขาจะมีร้านพวกนี้อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้ร้านเซ็ตสำหรับแก้บน
ใช่มี ค่ะ
คุณจะอันเนี้ยเอาไปแก้บนที่นี้ หรือจะไหว้เจ้าที่ทางร้านเขาก็จะมีความรู้อยู่แล้วบางร้านนะคืออันเนี้ยร้านควรจะมีจะมีองค์ความรู้อ่ะร้านไหนจะเริ่มทำธุรกิจนี้ดูรายการเราไว้
ใช่มีอยู่แล้ว ใช่ ดูเลยค่ะ
ได้ความรู้ล้วนๆอ่ะมาต่อกันดีกว่าพี่กล้วยจ๋าโอ้โหวันนี้ดูดูแล้วไม่น่าตอบหมด
ค่ะ
ถ้าไม่หมดไม่ว่ากันนะเดี๋ยวเราเอาไปตอบตอบตอนอื่นบ้างอ่ะ
ได้ค่ะ
ชวนชม
ชวนชมเราบอกไว้แล้วเมื่อกี้
ชื่อเพราะเชียว
ชวนชมชวนให้คนรักชวนให้คนหลงนะคะปลูกได้คุณตาคุณยายอยู่บ้านสองคนตายายปลูกได้แต่ถ้าบ้านไหนที่มีหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ
อืม ครับ อืม
ห้ามปลูกไว้หน้าบ้านลูกสาวลูกชายเนี่ยอย่าปลูกนะคะจะเชิญชวนเนี่ยคนให้ลูกมาชอบลูกเรานะคะหัวบันไดไม่แห้งนั่นเอง
ลูกสาวลูกสาวกำลังสวยเลยไม่ได้เหรอ แวะมาชื่นมาชม
แวะมาชื่นมาชมห้ามปลูกเลยนะคะแต่ถ้าเป็นคุณตาคุณยายอยู่บ้านกันสองคนปลูกได้ไม่มีปัญหานะคะ
อืม อืม ยังไงก็จะช่วยชวนคนมาไม่เหงางี้เหรอ
ชวนคนเข้ามาไม่เหงา
ลูกหลานแวะมาหาบ่อยๆอ่ะต่อไปอันนี้หลายคนปลูกมะม่วงแมงสโก้
มะม่วง
จ้ะ
มะม่วงที่ตามหลักของศาสตร์แล้วนะคะมะม่วงเนี่ย
ครับ
ไม่ควรปลูกไว้บริเวณบ้าน
อืม
แต่สังเกตดูต่างจังหวัดเนี่ยต้นมะม่วงจะอยู่หน้าบ้านเลย
มีเลยโอ้โหเด่นต้นมาเริ่ม
ใช่ ถ้าอยู่ข้างบ้านไม่เป็นไรรัศมีตรงหน้าบ้านไม่ตรงเลยนะไม่เป็นไรนะคะไว้ริมริมมาได้นะคะแต่ถ้าอยู่หน้าบ้านทนโทษเลยเนี่ยไม่ได้นะคะ
อ่ะ ริมริมมุมรั้ว อ๋อ
เก็บลูกเจ็ดโค่นออกเลยค่ะไม่ดีนะคะ
ไม่ดี
คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะเจ็บจะป่วยที่สำคัญเงินจะไหลออกไม่มีเงินเข้ามา
แนะนำเลยว่าถ้าปลูกก็ข้างๆบ้านอย่างนี้ได้ใช่ไหมพี่กล้วยอย่าบัง
ใช่ค่ะ ใช่อย่าบัง
อืมอืม
อย่าปลูกบังบ้านเด็ดขาดนะคะ
อืมด้วยความที่มะม่วงอ่ะเป็นไม้ไม้ยืนต้นด้วยนะ
มายืนต้นไว้ร่มเงาได้นั่งพักพิงตอนเที่ยงเที่ยงเนาะเก็บดอกเก็บผลกินผลผลิตได้ยอดมันก็กินได้
ใช่ โอ้โห ใช่แล้วถ้าคุณยิ่งใช้งามอ่ะลูกดก
ลูกดกไปอีก
คุณแล้วนึกถึงอะตอนลูกดกมากๆแล้วมันตกอ่ะถ้าบ้านใครอยู่ต่างจังหวัดแล้วปลูกมะม่วงจะรู้เลยว่าเก็บไม่ทันร่วงเต็มหน้าบ้านใส่หลังคาด้วยใครปลูกใกล้ๆนะอ่ะต่อไปหมากผู้หมากเมีย
ค่ะ ใช่ หมากผู้หมากเมียควรปลูกเลยนะคะเป็นคู่เลยปลูกไว้หน้าบ้านยิ่งดีนะคะเสริมสิริมงคล
อืม ครับ
ทั้งเรื่องธุรกิจของคุณเจริญงอกงามทั้งเรื่องการค้าขายอยากให้เงินไหลมาเทมาเข้าบ้านปลูกไว้หน้าบ้านเลย
หน้าบ้านเด่นๆเห็นชัดๆได้เลยนะอ่ะต่อไปอันนี้เพิ่งเคยได้ยินนะพี่ลูกชิง
ค่ะเด่นๆเลย อะไร ลูกชิงลูกชิงเนี่ยเป็นของทางใต้หรือแบบ
เหรอ
ภาษาภาคกลางเขาไม่รู้เรียกอะไรเป็นแบบเป็นเป็นผักเป็นต้น
หน้าตาเป็นไงอ่ะ
ต้นไม้ยืนต้นแล้วก็จะเป็นลูกไว้เป็นไว้กินกับกับข้าวอ่ะลูกเล็กๆอะไรเนี่ย
อ๋อเป็นแบบเป็นผักแหนมผักอะไรงี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
ลูกเล็กๆลูกชิงปลูกได้ไหมปลูกได้นะคะ
ครับ
แต่ไม่นิยมให้ปลูกหน้าบ้านปลูกหลังบ้านได้ริมรั้วริมแดนได้หน้าบ้านเนี่ยไม่ดี
อืม หน้าบ้านไม่ดี
คนที่อยู่อาศัยเนี่ยมักพรากจากที่อยู่
อืมถ้าเป็นลูกชิงนะ
นะคะใช่ลูกชิง
อ่ะอันนี้น่าจะเป็นพี่ๆคนน่าจะอยู่ภาคใต้แน่นอนอันนี้ถามมาต่อไปพลับพลึงครับ
ใช่ ต้นพลับพลึงคุณแม่โทรมาตอนสี่ทุ่มครึ่งเลยวันนั้นนะคะ
ถามพลับพลึงนี่เหรอ
ฮัลโหลปลูกพลับพลึงได้ไหมลูก
<laughs> อืม
ต้นพลับพลึงปลูกไว้แล้วเนี่ยทำยังไง
อ่ะ
ต้นพลับพลึงปลูกได้นะคะส่วนมากแล้วต้นพลับพลึงเขาจะปลูกคู่กับต้นนางกวัก
อ่า
อ่า พลับพลึงเป็นไม้มงคลนะคะแต่ไม่นิยมให้ปลูกตรงร่มเงาของชายคา
ครับ อืม
ไม่ดีนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านได้ไม่มีปัญหาเลย
หน้าบ้านแต่ไม่อยู่ในชายคาไม่ได้อยู่อ่ะ
ใช่ค่ะ ร่มเงาของชายคาก็ไม่ได้นะ
อืมอืม
เงาที่แบบโดนอะไม่ได้เลยนะคะใช่ค่ะ
ไม่ได้เลย งั้นอย่างเงี้ยก็ไปปลูกแบบริมรั้วอะไรอย่างงี้ได้ไหมพี่
ริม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 
ริมริมอ่ะริมริมมาต้นต่อไปวาสนา
ต้นวาสนาปลูกหน้าบ้านเสริมสิริมงคลยิ่งดีออกดอกได้ยิ่งดีนะคะ วาสนา
ยิ่งให้มีดอกนะ
ใช่นะคะถ้ามีดอกเมื่อไหร่คุณซื้อเลขที่บ้านเมื่อนั้นเลย
นะนี่ ถูก เฮ้ยแล้วอยากให้มีดอกเนี่ยช่วยได้งามหนึ่งงามสอ่งพอดีเลยเร่งดอกคุณอันเนี้ยบาง
ไม้มงคลมีแล้ว ใช โอ้โห
แล้วถ้าบ้านไหนปลูกแล้วดอกออกปุ๊บจดเลขมาเผื่อเราด้วยจะดีมากนะครับ
ค่ะ ใช
เมื่อกี้เลย่นะวาสนา
วาสนาอะไรแล้ว
ต่อไปกล้วยไม้นี่เลย
กล้วยไม้ปลูกเลยค่ะ กล้วยไม้เสริมความอายุยืนให้คนอยู่ในบ้าน
ครับ
ปลูกต้นกล้วยไม้แล้วเนี่ยอายุยืนคนในบ้านจะ ใจเย็นลงนะคะ ตามตำรา
อืม อันนี้ก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขอ่ะมีคำถามมาลูกชิงภาษากลางคือมะเดื่อป่า
ใช่ค่ะ อ๋อมะเดื่อป่านั่นเอง
อ๋อโอเคโอเค
โอเคเลย
พอนึกภาพออกเลยไหมอ่าลูกชิง
ใช่ ไม่ควรปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ
ครับไม่ได้อำพี่ใช่ไหมไม่ใช่อำนะอันนี้อันนี้เช็คมาแล้วนะครับผมมาต่อไปนางกวัก
นางกวักปลูกเลย
อืม
ยิ่งเป็นกิจการค้าขายปลูกหน้าบ้านเลยค่ะ
ค้าขายดี
ยิ่งดี
อ่าอันนี้
กวักเงินกวักทองเข้าบ้าน
อันนี้ปลูกหน้าบ้านได้ต้นใหญ่ไหมพี่นางกวักเนี่ย
ต้นเล็กๆเป็นไม้กระถาง
อ๋ออย่างงี้ไม้กระถางนี้เอาไว้ในบ้านได้ไหมอะถ้าอย่างนั้น
ฟอกอากาศไม่แนะนำนะคะ นางกวักต้องไว้หน้าบ้าน
หน้าบ้านดีสุดเนาะแบบใส่กระถางหน้าบ้าน
ใช่
โอเคมาต่อไปพลูด่างวันนี้พูดบ่อยมากพลูด่าง
พลูด่าง พลูปลูกได้หมดเลยไม่ว่าเป็นหน้าบ้านในบ้านหลังบ้านตรงไหนก็ได้พลูด่าง
ครับ อืม อืม
แต่ถ้าเสริมสิริมงคล
ครับ
ตรงในบ้านในห้องน้ำดีสุดพลูด่าง
อ่า
ค่ะ
และปลูกง่ายด้วยที่สำคัญ
ปลูกง่ายด้วยนะคะ
นะต่อไปกวักมรกต
กวักมรกตปลูกไว้หน้าบ้านเสริมเสน่ห์เสริมมรกตกวักเงินกวักทองเข้ามา ยิ่งกวักมรกตให้นิดนึง
ครับ
ถ้าต้นไหนมีสิบนับได้สิบเก้าใบยี่สิบเอ็ดใบเนี่ยต้องเอาด้ายแดงไปผูกนะ
เท่าไหร่นะเอาเลขใหม่ที่
สิบเก้าหรือยี่สิบเอ็ดใบ
ถ้านับ
นับได้สิบเก้าใบหรือยี่สิบเอ็ดใบ
ถ้าเกินนะเด็ดออกได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> นี่โกงเนียนเนียนไม่ได้มันต้องถ้าได้ปุ๊บเอาด้ายแดง
ผูกไว้เลย
อ๋อจะยิ่งเป็นการเสริมอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
อ่า เมื่อกี้อะไรนะกวักมรกตอันนี้มาพืชผักสวนครัวริมรั้วกันบ้างตำลึงครับที่ขึ้นอยู่ริมรั้ว
ตำลึงนะคะ คนมักจะเอาตำลึงไว้ที่ริมรั้ว
อืม
แต่รู้หรือไม่ว่านะคะ ถ้ารั้วหลังบ้านเนี่ยไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้ารั้วหน้าบ้านเนี่ยคุณบดบังทัศนียภาพโหเฮงหน้าบ้านของคุณเนี่ยไม่ดีนะคะ
อืม เหมือนปล่อยให้ขึ้นรกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ขึ้นรกล้างเนี่ยไม่ดีนะคะ คนในบ้านเนี่ยจะพลัดพรากจะต้องย้ายที่อยู่
อ๋อ
บ่อยๆนะคะตำลึง
พูดง่ายว่าถ้าปล่อยรั้วหน้าบ้านให้ตำลึงขึ้นแนะนำว่าก็รื้อเขาเรียกว่าก็ถอนเถอะแล้วตำลึงปลูกง่ายคุณย้ายไปปลูกเป็นแบบระแนงดีกว่าใช่ไหม
ใช่ ถูกค่ะ
เป็นระแนงอยู่สวนหลังบ้านเลยถ้าไม่อยากให้ขึ้นแบบกวนรั้วเพราะเพราะตำลึงเนี่ยโตเร็ว เป็นผักที่โตไวมากแบบ
โตไวมาก สรรพคุณก็เยอะมากเหมือนกันปรุงอาหารยิ่งเด็กนะ
ใช่ใช่ใช่ นะต้มจงต้มจืดโอ้ดีครับไปต่อไปกุหลาบหินครับ
ใช่ กุหลาบหินปลูกไว้หน้าบ้านต้องปลูกต้นเดียวกุหลาบหินเนี่ย
ต้นเดียวเลยเหรอ
ให้อายุยืน
อืม
ความรักมั่นคงนะคะแต่กุหลาบหินส่วนมากแล้วเนี่ยปลูกแล้วมันเป็นเชื้อรามันจะแห้ง
ครับ โอ้โห ถ้ามีโรคเชื้อราอย่างนี้งาม
งามของเราช่วยได้
ช่วยได้ไหมจบไม้ดอกก็ช่วยได้ย้ำอีกทีนึงว่า สองพันสี่ร้อย บาทเอาไปเลยหกขวด
หกขวดนะคะ
ราคาโปรโมชั่นนะตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบสายแล้วมั้ง
ใช่
ด่วนๆเลย
คุณผู้ชมไม่ต้องคิดเยอะเลยอย่าซื้อพันสองพันสองเนี่ยคุณต้องซื้อสามพันหกนะถึงจะถึงจะได้แบบหกขวดอ่ะ
ใช่ อืม เข้าใจแหละว่าอยาก
คุณซื้อ
ซื้ออยากลองนิดนิดหน่อยแต่แนะนำพี่กล้วยแนะนำไปเลยว่า
ใช่ แนะนำเลยแนะนำ
ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ สองพันสี่ร้อย เองค่ะคุณผู้ชม
เอาไป
ได้หกขวดต้นทุนก็ถูกลงมาอีกได้ของแถมเพิ่มด้วยนะ
ถูกต้องขวดแค่นี้เนี่ยใช้ได้ถึงห้าสิบไร่คุณคิดดูกว้างขวางเอาโดรนพ่นเนี่ยจบเลยนะฮะไปต่อไปกุหลาบหินไปแล้วว่านจันหอม
ว่านจันหอม
อืม
ว่านเสน่ห์จันหอมนะคะหลายๆคนเรียก ปลูกแล้วเนี่ย ใบต้องห้ามเหี่ยวเหี่ยวเด็ดออกเลย
ครับ อืม
ปลูกแล้วจะช่วยเสริมมงคล
อืม
ปลูกแล้ว คุณใสไม่เข้าบ้าน
โอ้ยเรื่องนี้สำคัญ
ปลูกแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลูกแล้วอายุยืน
ครับ
ว่านจันหอมเขาจะชอบที่ชื้นๆต้องเป็นที่ร่มเงาเขาไม่ชอบอยู่กลางแสงแดดอยู่กลางแสงแดดเมื่อไหร่จะเหี่ยวเฉาทันที
งั้นก็อยู่ อันนี้อยู่ชายคาได้
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วต้องปลูกไว้ชายคาในบ้านก็ได้นะคะจันหอมนะ
อืม อืมแต่ชายชายคานี้พี่กล้วยเคยบอกว่าอย่าอยู่ตรงที่น้ำใช่ไหมหลังคาที่แบบน้ำน้ำหยดอ่ะไม่ดีไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรเลยใช่ไหมพี่อันนั้น
ไม่ติด ไม่ได้เลย ใช่ไม่ได้เลยค่ะ
นะอันนั้นไม่ดีต่อไปโอ้ยชื่อนี้ดีอ่ะมีด้วยเหรอเนี้ยรวยไม่เลิกโอ้โห
โอ้โหต้นรวยไม่เลิกคุณดินไปหาปลูกเลยนะคะ
เออชื่อดีจัง
ปลูกง่ายใส่กระถางปุ๊บออกปั๊บเลยออกแล้วแตกแขนงเยอะมากเลย ปลูกไว้หน้าบ้านตรงไหนก็ได้ในบ้านเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะยิ่งปลูกยิ่งดีนะคะแต่สำคัญเลยนะคะต้นรวยไม่เลิกเนี่ยใบมันจะเหี่ยวไว
อืม อ๋อ ครับ
คุณต้องหมั่นใช่คุณต้องหมั่นเอาออกมันจะเป็นเหมือนว่านอะใบมันจะเหมือนว่าน
ล่วงเร็วงี้เหรอ อ่าครับครับ
เอาออกเลยนะใบเหี่ยวไม่ต้องไม่ต้องเสียดายเอา
อย่าทิ้งใบแห้งใบเหี่ยวคาต้นอ๋อชื่อรวยไม่เลิก
ไม่ได้เลย
เพิ่งเพิ่งเคยเพิ่งเคยได้ยินนะถ้าแต่ถ้าคนเล่นไม้พวกไม้อย่างนี้เขาจะรู้จักกันดีใช่ไหมพี่กล้วย
ค่ะ
ต่อไปสุขสมใจปองโอ้ชื่อดี
สุขสมใจปองเป็นไม้ต้นสีชมพ
คูรับ
ปลูกไว้หน้าบ้านเลยจะได้สุขสมทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นด่างเมื่อไหร่เนี่ยคุณต้องดูแลให้เป็นสีชมพูมากเท่านั้นนะเคล็ดลับเลยนะไม้ไม้มงคลเนี่ย
อืม
มันเป็นสีออกด่างๆชมพูชมพูเขียวๆ
ครับ
แต่ถ้าเราดูแลดีเสริมมงคลให้ดีเนี่ยต้องเป็นสีชมพูเยอะๆดูแลเลยนะคะฉีดงามของเรา
อืม นะฉีดงามของเราเนี่ยเขาบอกว่างามของเราเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นปลู่กยันถึงเก็บผลผลิตหรือ
ใช
ยันแบบยันช่วงชีวิตของเขาเลยอ่ะไม้ดอกเนี่ยบานกันจนบางทีอยู่ได้ปลูกตั้งหลายปีเลยนะฮะเมื่อกี้สุขสมปองมีคุณผู้ชมเอะออกมาว่า
ค่ะ ใช่
นี่เลยฟังไม่ทันขอทวนได้ไหมโอ้โหเยอะมากคุณขา
เดี๋ยวเรามาฝากกันอีก
ไปดูย้อนหลังหรือถ้าใครนึกไม่ออกถามถามทางไลน์มาได้ใช่ไหมพี่กล้วยว่าฟังไม่ทันต้นไหนนี้ดีไหมต้นไหนถามมาทางไลน์ได้นะฮะเรามีไลน์อยู่ตรงนี้เอาต้นต่อไปเลยงาช้าง
งาช้างปลูกเลยค่ะ
ดีเหรอ
ปลูกไว้ในบ้านก็ดีนะคะปลูกไว้นอกบ้านก็ดี
แจ่มเลย
งาช้างเนี่ยถ้าปลูกแล้วเนี่ยมันออกมากกว่าสามสามอันอะมันจะเป็นงาช้างต้นงาช้างมันจะออกมาใช่ไหมยิ่งดีเลยบ้านนั้นจะเป็นมงคลนะคะ
ครับ คือถ้าสามขึ้นไป
ใช่สามขึ้นไปจะเป็นมงคล
อ่าเป็นมงคลอ่ะอ่ะปลูกแล้วดีต่อไปจันผาครับ
ต้นจันผาปลูกไว้ได้เฉพาะหลังบ้านเท่านั้นหน้าบ้านห้ามปลูก
ไม่ได้เลย
จะนำเรื่องเดือดร้อนเพื่อนจะนำเรื่องนำความมาให้
อืมถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเขาจะนำความมาให้
นำเรื่องมาให้นะคะ
จะมายืมตังค์ด้วยไหมจะได้อันนี้สำคัญเลย
แน่นอน <laughs> แน่นอนพี่ดิ
แน่นอนมาแน่ๆมาแน่ๆเมื่อกี้เปิดโทรศัพท์มีมาแล้วครับหนึ่งผมต้องรีบไปปลูกแล้วปลูกไว้ไหนหลังบ้านเหรอ
ใช่
หลังบ้านอ่ะต่อไปนี่ต้นนี้โอ้โหอดีตอดีตไม้ที่เคยฮิตแบบเฟื่องฟูมากโป๊ยเซียน
อ๋อต้นโป๊ยเซียนนะคะเป็นไปได้ไม่นิยมให้ปลูกบริเวณบ้านนะคะ
บริเวณเลยเหรอ
โป๊ยเซียนเป็นหนามหน้าบ้านก็ไม่ได้นะคะ
เออเออ
อยู่ปลูกแล้วจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเงินจะไหลจะรั่วไม่ดีนะคะเป็นไม้ที่ขจัดศัตรูพืชศัตรูนะคะ
อืม ครับ อืม
ขับยักษ์ขับมาร
อ่ะ
ต้องปลูกไว้บริเวณโรงเรียนวัดสถานที่ต่างๆในอำเภออะไรเนี่ยได้แต่ถ้าในบ้านไม่ได้เลยเป็นไม้ที่ห้ามเลย
อ๋อ ไม่เหมาะกับบ้านห้ามปลูกที่บ้าน
ห้ามเลยห้ามเลยห้ามเลยนะ
คือถ้าจะไปปลูกก็ วัด
ใช
โรงเรี่ยนสถานที่ราชการอ่ะอันนี้
เมื่อก่อนความหมายของโป๊ยเซียนพูดนิดนึงเมื่อก่อนความหมายของโป๊ยเซียนเนี่ยเขาหมายถึงอายุยืน
ครับ อืม
คนจะนิยมมาแห่มาปลูกกันเยอะมากเลยซื้อกันมาปลูกกันมากเลยแต่คุณรู้หรือไม่ว่าโป๊ยเซียนเนี่ยดอกมันเนี่ยเบ่งบานทีนึงอ่ะมันอยู่นานนะ
ครับ เออเออ อืม
ดอกมันออกเป็นช่อนะคะ
ใช่ใช่ใช่
และต้นมันเป็นหนาม
อืม
ความหมายอีกอย่างหนึ่งในแง่หนึ่งเนี่ยเขาเป็นเรื่องขจัดภัยมาร
อืม
โป๊ยเซียนเนี่ยไม่สามารถเอามาบูชาพระได้เลย
เออไม่ได้ไม่ได้เลยไม่เคยเห็นเลย
นะคะไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะไม้พวกนี้เนี่ยถ้าบูชาพระไม่ได้มงคลเนี่ยไม่มงคลนะคะ
ไม่มงคล
กับสำหรับบ้านนะไม่มงคลสำหรับบริเวณบ้านนะคะ
อ่ะ เหมาะกับ
ต้องไปปลูกสถานที่ในศาลในอำเภอในโรงเรียนนะคะวัด
เพอ เออ วัดด้วยนี่นี่ที่ที่เหตุผลที่ที่ความนิยมของโป๊ยเซียนมันลดลงไปพี่กล้วย
ได้หมดเลย ใช
น่าจะเพราะเหตุผลนี้ด้วยนะพอคนเริ่มเริ่มเข้าใจความหมายพอหลังๆคนอ่ะมาดูมารู้ความหมายเกี่ยวกับพืชกันมากๆเอออันนี้พอเรารู้ปุ๊บ
่ ค่ะ
อาจจะมีมีผลว่าทำไมเขาไม่นิยมกันปลูกแล้วแต่แต่ถ้าไปปลูกที่อื่นอ่ะได้เป็นไม้ที่ส่วยคนคนที่เล่นกันดอกเขาก็สวยเนี่ยไปปลูกแต่ถ้าปลูกเป็นสวนอย่างนี้ได้ไหมได้สิ
ใช ปลูกสวนเป็นทำเป็นอาชีพได้ไม่มีปัญหานะคะ
เออ ได้เนาะเป็นอาชีพแต่ถ้าคนจะปลูกก็สถานที่ราชการวัดวาโรงพยาบาลได้ได้ทั้งหมดเลยอ่ะยังเหลืออีกหลายอันเลยแต่เดี๋ยวเราจะ
เหลือเยอะมากเลยคุณผู้ชม
เยอะ คุณผู้ชมเนี่ยทวนไม่ได้ผมพูดเลยมันเยอะแล้วเดี๋ยวเราขอเก็บเก็บไว้ ไว้ตอนหน้าไหมเดี๋ยวผมแอบแอบเอามาแถมให้ตอนหน้ายังเหลืออีกเยอะเลยมีว่าลูกไก่เศรษฐีพันล้านว่านสี่ทิศมะปะมะขามมะ
ได้
เป็นของที่คุณคุ้นหูทั้งนั้น
ค่ะ
คุณรอจดรอชมได้เลยหรือถ้าสงสัยก่อนย้ำเลยว่าคุณมีไลน์แอดหรือยังแอดเกษตรงาม
แอดนำหน้านะคะ แอดนำหน้า K A S E T N G A M เกษตรงาม
ใช่
หรือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนสแกนที่หน้าจอเลย
เออ สแกน อ่ะ
สแกนที่หน้าจอง่ายกว่า
ง่ายๆเลย
นะคะ ที่สำคัญนะคะ คุณอยากรู้ปัญหาชีวิต
อืม
คุณสั่งงามเนี่ยได้สิทธิพิเศษดูดวงฟรีนะคะ
ได้ก่อนเลยทันทีบอกเลยว่ากลิ้งกลางไม่ได้ครับถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่อ่ะไลน์ไม่ถนัดบอกลูกบอกหลานก็ได้ส่งมาให้ทีได้หมดนะฮะระบุมาก็แล้วกันว่าอันนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่วันเดือนปีเกิดให้ครบละกันอ่ะวันนี้โอ้โหเต็มอิ่มทั้งเรื่องต้นไม้เรื่องของไหว้มากันครบเลยนะอย่าลืมครับตอนหน้าเราจะนำเรื่องอะไรจะนำสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้จะเอาเรื่องอะไรเกี่ยวกับมูมาฝากกันต้องติดตามให้ดีดูกันได้ทั้งวันช่องนี้แหละเจอแต่เรานี่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เจอกันนะคะ
เจอกันอ้าววันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คู่หูคู่งาม